สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน aion 2 นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นไกด์ dungeon Conquest ดันล่าสุดนะครับใน patch นี้เนาะก็คือ Ferocius Horn Den นั่นเองครับก็ค่าพลังแนะนำของตัวเกมนั้นอยู่ที่ สองพันสองร้อย เนาะแต่ว่าเล่นจริงนะครับส่วนใหญ่แล้วจะรับกันอยู่ที่น่าจะสัก สองพันหกร้อย บวกๆนะครับถ้าเอาสบายๆหน่อยก็จะเป็นตี้ที่มีค่าพลังอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ทั้งปาร์ตี้เนาะใครเล่นด้วยกันกับเพื่อนนั่งคุยกันนะครับ สองพันห้าร้อย เล่นได้นะแต่ว่าอ่ามันจะมีคือตัวด่านบอสนะครับมันจะมีช่องให้เราตีค่อนข้างน้อยครับมันจะบังคับใช้ mechanic เยอะทำให้จะมีปัญหาเรื่อง damage ไม่พอและโดน enrage นั่นเองครับสามารถไปลอง try hard กันได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับใครค่าพลังยังไม่ถึงก็ปั่นค่าพลังปั่น attack ไปถมตัว mechanic บอสไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเอ๊ะหรือซับซ้อนนะนน่าจะซับซ้อนอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอ่าแนะนำตัวของ Lagofast นิดนึงเนาะก็ล่าสุดนะครับโปรแกรม Lagofast นะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่เนี่ยเขามีตัวของ Damage Meter มาแล้วนั่นเองเนาะก็คือเราเปิดในโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะมี Real Time ดี พี เอส Tracker นะครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมีตัวอ่า Healing มีอะไรมาเพิ่มให้อีกครับแต่ล่าสุดเนี่ยมีตัว ดี พี เอส Tracker มาก็กดติ๊กถูกนะครับกดเปิดใช้งานและเมื่ออยู่ในเกมเนี่ยคือกด Control บวก W ครับ มันจะเป็น Overlay ขึ้นมาครอบทับอีกทีครับตัวนี้มันจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไฟล์เกมนะแต่สำหรับใครที่ กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวโดนโดนวงโดนแบนอะไรไหมก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเดี๋ยวรอผมใช้ test ให้ดูก่อนก็ได้เนาะ ผมใช้ตั้งแต่วันแรกที่มันมีเลยครับเดี๋ยวถ้าผมเกิดทะลึ่งโดนแบนอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะก็ใช้ได้นะครับคือเขาจะจับตัวของตัวละครทุกตัวเลยครับที่อยู่ในหน้าจอเราอย่างตอนนี้เนี่ยแถวนี้ก็คือเหมือนจะมีคนตีมอนอยู่ครับเนี่ยมันก็จะมีชื่อขึ้นเนาะเดี๋ยวพอเราเข้าดันไปครับเราแค่กดเริ่ม reset ล้างใหม่ครับหรือจะไปล้างก่อนเข้าห้องบอสก็ได้เผื่อใครอยากเช็คแค่ห้องบอสเนาะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับใส่โค้ด WACHI ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะกับ Lagofast ครับ อ่าโอเคครับเมื่อเราเข้าเกมมาเนาะอ่าผมเปิด Damage Meter ไว้ให้เนาะ อ่าอย่างเมื่อกี้เราไปฟาร์มมานะครับระหว่างรอห้องแล้วก็มาถึงแล้วก็ delete ทั้งหมดใหม่ครับทีนี้มันก็จะจับแค่ใน dungeon เนาะ ก็มาถึงนะครับไม่มีอะไรเนาะวิ่งครับให้แทงวิ่งไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามอนดันเนี้ยตีค่อนข้างแรงครับใครที่เป็นตัว damage หรือว่า step เอวไม่พริ้วพอนะครับให้แทงเดินนำไปก็ดีครับมอนตีแรงมากแล้วก็มีพวกตัวตีไกลอะไรเงี้ย อ่าเนี่ยก็เดินตามๆกันไปครับ ดับใหญ่ไหมครับโดนเคลี้ยงไปทีนึงคือจุกเลยนะตอนนี้แทงเราเป็นดับใหญ่นะครับ ก็เดินตามๆกันไปครับ นี่ครับเข้า mechanic ครับ หลบเนาะหลบรอบๆฉากนะครับรอเก็บกระจายกำลังกันให้ดีนะครับ เจ้าลูกแก้วพวกนี้ครับเราเก็บให้หมดนะ แล้วก็ยิ่งเก็บมันจะยิ่ง slow ครับเพราะฉะนั้นก็กระจายกันเก็บดีๆเนาะเรายิ่งเก็บเนี่ยเราจะยิ่งเดินช้าลงเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวบอสจะกระโดดเข้าตรงกลาง แล้วก็กระโดดหลบโดนัทหนึ่งทีครับคอยสังเกตวงโดนัทอยู่ห่างๆหน่อยก็ได้ครับอ่าโดดหลบแค่นี้เนาะอ่าทีนี้ก็เล่นได้ตามปกติครับ ก็จัด buff damage อะไรอัดได้เต็มที่ละลูกม่วงๆเหล่านี้อย่างที่เห็นนะครับรอมันเข้าหาตัวแล้วก็ dash ออกได้ตามปกติเลยครับไม่ต้องไปวิ่งอะไรให้มันเลิกลากเลิกลากเนาะ เล่นปกติครับบอสตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ mechanic มีแค่นี้ถ้าเล่นช้าก็คือเดี๋ยวจะเป็น mechanic เก็บลูกบอลกันอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเลยครับ ตัวแทงก็แทงไปเนาะพยายาม เข้ามุมสวยๆให้เพื่อนอัดหลังเนียนๆครับ เนี่ยรอมาถึงตัวแล้ว dash ออกแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเนาะอย่างที่เห็น อ่ามีคนล้มไปหนึ่งครับผมไม่แน่ใจว่าพาฮิวเขาไม่ขึ้นหรือว่าเขาบาง ตัวแท้งนะครับทำไมดับใหญ่อะทำไมรู้สึกว่าเขาบางบางๆแปลกๆ เอ๊สตันทันครับ น่าอย่างคนนั้นนะพระคนนั้นนะเขาไม่ยอมรอให้ลูกม่วงมาถึงตัวนะครับคือยิ่งเราหนีมันก็จะตามไปเรื่อยๆนะจะเป็นอย่างนั้นเลยครับอ่าตอนนี้เหลือสามคนนะครับก็เล่นกันไปก่อนนะตามสภาพ ตอนนี้บอสยังตีอยู่นะครับบอสก็จะพุ่งเข้าหาสักคนหนึ่งนะก็หลบไปในตัวนะครับ มันปลอดภัยตรงที่มันไม่ใช่เรานี่แหละ เนี่ยยิ่งเก็บมันจะยิ่งเดินช้าครับช้า อึ๊บอ่ะทันครับโอเค ถ้าเก็บไม่ทันนะครับไอเม็ดที่เหลืออยู่มันจะระเบิดค่อนข้างกว้างครับระยะประมาณครึ่ง map เลยต่อเม็ดนะครับก็แค่นั้นแหละจริงๆก็เหลือๆไว้ได้ครับแล้วก็หลบไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ห้องแรกนี่ไม่มีอะไรครับแล้วก็เล่นกันต่ออ่าวงแดงเมื่อกี้ก็เอาออกจากเพื่อนนะครับ ตัวจุดศูนย์กลางจะไม่เป็นไรครับก็แค่อยากให้เพื่อนไปอยู่ในวงด้วยเนาะแค่นั้นเลย ไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นตีบึ้มหรือเปล่านะครับเหมือนตัวดาบใหญ่เขาแทงไม่ไหวอะ ที่ผมรับมาเหมือนเขาก็น่าจะเกียร์ สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับน่าจะไม่ไหวมั้งไม่เป็นไรอันนี้ผมจับปาร์ตี้หน้างานมาเนาะ ก็ไปต่อครับ เคลียร์ห้องนี้เสร็จแล้วก็วิ่งมาเนาะดูทางไปในตัวนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยมาลงครั้งแรกนะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดกระสุนวิญญาณด้วยลืม ตอนนี้ก็พวกอาหารพวกกระสุนวิญญาณก็เริ่มใช้กันหน่อยก็ดีเนาะ ที่ลืมเปิดครับผมเปิดแต่ใบวิ่ง ปึ๊บอ่าลงมามันก็จะมีทางอยู่ช่องเดียวครับลงพื้นได้เลยนะเป็นน้ำครับไม่มีอะไรนะ ตัวนี้เปิดวาร์ปได้ครับมาเปิดไว้หน่อยก็ได้กันตีบึ้ม เข้ามาถึงจะมีเปิดวาร์ปนิดนึงครับก็เดี๋ยวห้องหน้านี่ก็จริงๆก็แอบยากอยู่เผื่อสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ เห็นแท้งเราท่าไม่ค่อยดีก็วิ่งต่อครับวิ่งไปที่ห้องต่อไปกันได้เลย ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ชิดซ้ายนะครับจะได้ไม่โดนในสองตัวทางขวา อ่าไหนชิดซ้ายหน่อยเนาะ แล้วก็ลากเข้ามาครับตรงนี้รอเพื่อนมาครบทุกคนแล้วกดเสาครับทั้งสองฝั่งจะมีเก็บระเบิดเคลี้ยงมอนครับ โอเคตอนนี้เพื่อนรอกดเสาเนาะคนที่อยู่ตรงกลางเอาจริงๆถ้าจะให้ดีก็ให้เป็น tank กับ sup นะครับเพราะว่าแท้งจะเดินล่อมอนเนาะ support ก็คอยดู heal เพื่อนด้านข้างด้วยครับ อ่ามาถึงมาแล้ว แล้วทำไมไม่ไปกดเสา โอ้ผมเหลือจะเชื่อกับปาร์ตี้นี้แล้ววะ มันยืนจุ่มเสาแต่มันไม่กดเสากันแม่นะ เนี่ยมันจะมีมอนเกิดครับคนที่เป็นแทงก็เดินตีตีเคาะมอนล่อเนาะเนี่ยด้านข้างเราก็มาเก็บระเบิดไปเคลี้ยงใส่มอนครับอ่ะ แล้ว phase ระเบิดตรงนี้ถ้าเราไม่ตีมอนก่อนเนี่ยไอตัว damage meter เนี่ยเหมือนจะไม่นับอ่ะนับอยู่นะอันนี้นับระเบิดอยู่ครับ บางทีมันก็จะหลอนๆนะนะใครใช้ damage meter นะครับถ้าจะนับรวมทั้งดันนะบางทีห้องนี้ก็อาจจะแบบคิดบ้างไม่คิดบ้างนะ อ่ะเราก็รอโยนระเบิดอยู่ตรงนี้ครับข้างล่างนะปล่อยเขาเคลียร์ไป เลือกเอานะใครตีแรงๆพอก็อยากตีเองก็ได้นะครับอย่างที่เห็นนะ แต่คือผมว่าเก็บระเบิดเคลี้ยงใส่มันสบายดีครับระเบิดมาแรงมาก สองลูกคือมอนตายเลยครับ แต่ถ้าใครของเยอะๆแล้ว ตีเองก็ได้ครับมันจะถนัดกว่าเพราะระเบิดบางทีมันก็กดยากนิดนึงครับ อ่า แล้วก็ในระหว่างนี้อีเสาตรงกลางเสาโทเทมตรงกลางมันเห็นไหมครับมันยิงไฟใส่เราอยู่นะซึ่งหลบยากมากครับ ก็มีเรื่องนี้ต้องที่ต้องพึงระวังนะ ตรงกลางนะผมเลยบอกว่าให้เป็นพระกับแทงเนาะคือแทงเดินล่อมอนพระก็คอยเดินคุมเลือดเพื่อนครับอีกสองคนก็เก็บระเบิดเคลี้ยงไปเพราะมอนแอบหนาอยู่เห็นไหมครับเนี่ยผมลงมายิงธรรมดาให้ดูเนาะ monster มันก็จะแอบหนาอยู่ครับอ่ะซึ่งเมื่อเคลียร์หมดแล้วก็ตีเสาครับเสามันก็ยังคงยิงมันลูกลูกบอลไฟ ใส่เราเรื่อยๆนะค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เป็นแบบ homing ก็ดักเนี่ยดักตอนมันก่อนจะถึงตัวเรานิดนึงครับก็สามารถ iframe เอาตัวรอดได้เล็กๆนะครับมันมันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับแต่ว่ามันยิงตลอดเลย ก็โดนบ่อยๆมันก็เจ็บอยู่นะครับ อ่าเปิดเสา warp ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่ห้อง mini boss ตัวต่อไป mini boss ด้านนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับมี mechanic นิดหน่อยนะครับไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ เข้ามาก็เล่นได้เลยครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเล่นอยู่ทางฝั่งหน้าตัวเสาโทเทมด้านในสุดคนหนึ่งนะครับคนที่เป็นตัวตีไกลอ่ะ เดี๋ยวมันจะมี mechanic ให้เล่นครับ หลบพื้น ตัวนี้อย่ายืนนิ่งนะครับพยายามเดินไปตลอดเนาะ อ่านี่ครับเก็บลูกวิญญาณตรงนี้นะครับแล้วเราจะได้ buff วิ่งเร็วตีเร็วครับยิงผี ตีตัวนะครับนี่แหละเอาแค่คนเดียวครับแนะนำว่าเป็นตัวตีไกลเนี่ยจะได้เฟี้ยวๆหน่อยครับคล่องๆหน่อย อ่าแค่นั้นครับแล้วก็เล่นต่อได้เลย อ่าเกรดสีเทาที่เป็นแชร์ damage ครับทุกคนเข้าไปยืนช่วยกันแชร์ damage นะครับ อ่ายิ่งมีเยอะก็คือเลือดเราจะไม่ค่อยลดครับ นี่ปกติเลยไม่มีอะไรเนาะ ที่น่ากลัวก็คือวงนะครับวงของเจ้าตัวนี้มันจะล็อกขาครับแล้ววงค่อนข้างกว้างแล้วก็ใช้ perfect dodge หลบไม่ค่อยได้ในวงเนี้ย เนี่ย perfect dodge จะหลบค่อนข้างยากครับใครที่ทำกัน ซี ซี มาเยอะก็จะรอดตัวครับบางทีโดน damage แต่ว่าไม่โดนล็อกขาเนาะอย่างเมื่อกี้ผมก็ติดพอดีครับถ้าใครกัน ซี ซี น้อยเนี่ยตอนโดนยกนี่คือมันยกสามวิจังๆเลยนะครับยกอยู่นานมากเป็นล็อกขาลอยตัวลอยอ่ะ ประมาณนั้นเลยครับ เนี่ยจะโดนเนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ยถ้ายังมี Defiant อยู่ก็กด skill Defiant หลุดออกมาครับ อันนี้หลบบอสโดดเข้ากลางเราออกข้างครับหลบลูกบอลไฟฟ้านะครับโดนแล้ว stun นะ หลบออกไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีพื้นตึ้มหนึ่งทีครับอ่าแค่นี้แรงนะอันนี้พยายามอย่าไปเสี่ยงโดนนะครับ หมดแล้ว mechanic ทั้งหมดของเจ้าตัวนี้ก็คือเท่านี้ครับที่เหลือก็วนเล่นกันตามอัธยาศัยครับ อันนี้แชร์ damage ครับผมอยู่ไกลผมลืมยิงเพลิน อ่ะเดินไม่ไปจะไปแชร์กับเพื่อนไม่ทันสามคนเอาอยู่นะ สังเกตตัวบอสเนาะถ้าเกรดสีเทาเมื่อไหร่คือออก mechanic ครับก็จะนั่นแหละจะมีแชร์ damage มีกระโดดเข้าตรงกลางมีไป หน้าเสาโทเทพมานั้นเพื่อยิงวิญญาณนะครับถ้าเกรดบอสเป็นสีเทาเมื่อไหร่ก็ตามนั้นเลยครับ แต่ party damage check ที่ดีก็คือแค่นี้แหละ mechanic ครบก็คือควรจบแล้วครับ ไม่ควรถึงเก็บวิญญาณอีกรอบหนึ่งอ่ะ อ่ะแถวๆนี้ครับ ไปต่อ ดู map ทางขวาได้นะครับหันหน้าให้ถูกเนาะแล้วก็บินไปครับ ตรงนี้ใครกระโดดพงกระโดดพลาดอะไรก็ขี้เกียจไปก็รอเพื่อนเปิด warp ครับคราวนี้จะเป็นหน้าห้องบอสใหญ่แล้ว ในค่าพลังแถวๆ สองพันหกร้อย นะครับมันเบียดเบียดเรื่องของอาบอสจะติด enrage ก็อย่าลืมเนาะกินอาหารกด คัมภีร์ใส่กระสุนวิญญาณอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆกระสุนวิญญาณก็ใส่ตลอดก็ได้นะครับมันไม่ได้แพงเท่าไหร่เนาะอันนี้ผมก็เปิดคัมภีร์ไว้นะครับแถวๆนี้ใช้แถวๆนี้ก็พอครับ แล้วก็โดดลงมารอเพื่อนครับตัวบอสมี mechanic ที่ค่อนข้างจุกจิกอยู่ครับตรงที่มันจะต้องคอยสังเกตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันเนาะ อันนี้ผมเล่นไปเล่นไปอัดไปนะครับไม่ได้เอา footage มานั่งเล่าทีหลังเนาะเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยครับพยายามอย่าไปอยู่ตรงหน้าบอสนะครับยกเว้นแทงเนาะแล้วก็หลายๆท่าของบอสการหลบเข้าไปด้านหลังหลบ damage ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่เป็นแท้ง ตอนไหนที่บอสขาตายโจมตีไปแค่ด้านหน้าก็แค่กลิ้งสวนไปข้างหลังก็เพียงพอแล้วนะครับหลบเข้าข้างหลังเนาะวนไปวนมาเรื่อยๆได้ครับ อ่าเริ่มครับ แล้วก็ถ้าโดนบอสตีเรื่อยๆเนี่ยบอสมันจะมี stack เลือดไหลใส่ตัวคนที่โดนตีเนาะครบสามเมื่อไหร่มันจะทิ้งบ่อเลือดครับก็อย่าลืมมาบ่อเลือดมาทิ้งอันนี้เข้าหลัง ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมถ้าเวลาบอสกระโดดเข้ามาแบบนี้ครับเราแค่อ้อมไปข้างหลังก็พอครับนี่ตอนนี้ผมติด stack เลือดหนึ่ง stack เนาะครบสามเมื่อไหร่มันจะเป็นบ่อเลือดครับก็พยายามอย่าเอาตัวไปโดนตีเยอะแล้วกันแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าไปอยู่ด้านหน้าเนาะ บางทีเดี๋ยวมันจะมีแบบท่าดูดเข้าไปทำ stun เพื่อที่ข่วนฟรีด้วยครับก็ระวังเรื่องนั้นไว้ หลักๆก็คือเราอย่าไปอยู่บริเวณด้านหน้าบอสครับถ้าเราไม่ใช่แทงคนที่เล่นแทงมันพอรับ damage ได้อยู่อะ mechanic มา ล็อกขาคนหนึ่งคนที่มีตานะครับแล้วก็บล็อกคนหนึ่ง อ่านี่เขาเข้าไปบล็อกสองวงใหญ่ออกนะครับแต่ถ้าเป็นวงเล็กต้องเข้าไปแชร์ damage นะตรงนี้แหละที่ต้องคอยสังเกตครับรอบแรกเนี่ยสองครั้งอ่ะเพื่อนโดนผมวิ่งไปบล็อกให้ บล็อกคนเดียวพอครับอย่ามามากันเยอะเพราะมันจะติด mark โดนข่วนคนที่ติด mark เนี่ยถ้าเราโดนตีอีกทีนึงเนี่ย ก็คือโดน damage แรงมากครับเพราะฉะนั้นคนที่มี mark สัญลักษณ์โดนกรงเล็บข่วนเนี่ยอย่าไปโดนอย่าไปบล็อกให้เพื่อนต่อเนาะแค่นั้นครับแล้วก็เมื่อกี้เป็นวงเล็กแชร์ damage พอแชร์เสร็จไหมครับมันจะมีบ่อเลือดครับเอาไปทิ้งรอบๆนะปกติแล้ว พยายามเอามาทิ้งเนี่ยครับให้อยู่ในระยะเส้นตรงนี้แล้วก็ไปรวมตรงกลางใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนะครับอันนี้ผมจะไม่ค่อยตีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะอ่าน mechanic ให้ดูกันเนาะ อ่าท่านี้หลบได้นะครับ พุ่งสามครั้งนะท่านี้คือดัก iframe ได้ครับแต่ยากนิดนึง ถ้าจะให้ดีก็คือพยายามทิ้งระยะแล้วก็ dash ออกให้ได้ก็พอครับ มัน iframe ได้แต่มัน iframe ยาก <laughs> อ่ะโดนัทครับดูดีๆอันนี้ต้องคอยกะระยะดีๆเนาะมาเป็นระยะระยะครับอัดไป เดี๋ยวจะเป็น mechanic ให้บล็อกกันอ่ะสามครั้งครับตอนนี้ พอเราทิ้งบ่อเลือดไว้ตรงกลางเยอะๆเนี่ยเราจะเล่นยากครับไม่ใช่อะไรนะอ่ะคนนั้นโดนผมเข้าไปบล็อกให้หนึ่งที ปั๊บอ่านะแชร์ damage ครับไม่มีคนไปแชร์ให้เจ็บนะ แล้วมีเลือดเห็นไหมพอแชร์ damage เสร็จครับคนที่เข้าไปช่วยแชร์จะมีเลือดครับ ประมาณนั้นอันนี้ผมโดนบล็อกไอ้ผมโดนล็อกขาครับอันนี้เพื่อนน่าจะมาไม่ทันครับรับเต็ม อ่าประมาณนี้ อันนี้ผมลืมไปรวมเนาะมัวแต่เล่า mechanic ให้ฟังอยู่ครับอ่าเราเกิดมาเล่นต่อไม่เป็นไรอีกทีนึงครับ อ่านี่บล็อกเพื่อน อ่านี่แชร์ damage เห็นไหมครับไม่มีคนไปช่วยแชร์นี่คือตายเลยนะประมาณนี้ ก็สังเกตวงนะครับวงเล็กจะเข้าไปแชร์ damage ถ้าเป็นวงใหญ่ก็ออกครับไม่ต้องไปช่วยกันแชร์ซึ่งถ้าเป็นวงแชร์ damage หลังจากแชร์แล้วคนที่เข้าไปช่วยแชร์ครับเห็นบ่อเลือดพวกนี้ป่ะมันจะมีเลือดรอบๆตัวเนาะเดินออกไปทิ้งด้วยนะครับ เนี่ยอย่างคนนั้นเห็นไหมพยายามเอาไปทิ้งด้านข้างครับเห็นไหมอ่าเพราะว่าเราจะเล่นตรงกลางเนาะพยายามเอาไปทิ้งตรงกลางเอ่อด้านข้างครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วง mechanic นะไม่ต้องไปที่แบบข้างนอกขนาดนั้นนะครับแค่ขอบวงเนี่ยขอบวงพื้นตรงกลางก็พอแล้ว เพื่อที่เราจะได้เข้าตรงกลางได้ทันครับไม่งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นตรงกลางไม่ทันเนาะเข้าไปรวมตรงกลางเพื่อที่รอเล่น mechanic ต้องบล็อกกันนะครับถ้าอยู่ห่างกันเกินไปเนี่ยมันจะช่วยกันบล็อกไม่ได้อันนี้ติดเลือดและโดนโดนครบติดเลือดเอาเลือดมาทิ้งครับ อันนี้ mechanic ใหญ่ ก็หยุดตีครับอยู่ตรงข้ามกับบอสแล้วก็หลบ skill บอสไปในตัวนะครับคนที่มีตาเห็นไหมครับอยู่ตรงข้ามกับบอสไว้นะให้บอสเคลี้ยงลูกบอลแดงใส่ตัวตรงกลางเอาไว้ครับหลบ skill บอสให้ดี อ่าตัวนี้ใครไม่ไม่ได้ไม่ได้หยุดตีเลยครับเห็นไหมอ่าอันนี้มันจะ fear รอบสามมันจะ fear ด้วยครับทำให้เราเล่นยากขึ้น แล้วก็รีบกลิ้งไปให้ได้ครับ โอ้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 ผมผม lag ตอนนี้ผมรอดคนที่ติดตาตายไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับอีกทีนึงอันนี้ bug ตาไม่ขึ้น ทั้งหมดสามครั้งครับที่เราจะต้องทำอ่าคนนั้นมีเนี่ยมีลูกตาอยู่บนหัวเนาะอ่าเสร็จครับรอดจาก mechanic นี้ได้อ่าจบแล้ว ทีนี้ก็เล่นปกติครับเดี๋ยวจะมีให้บล็อก damage อีกรอบหนึ่งครับ ตอนบอสเหลือเลือดสักครึ่งของหลอดแรก ขีดแรกเนี่ยเดี๋ยวมาแล้ว มันจะล็อกขาคนหนึ่งเหมือนเดิมครับแบบนี้เข้าไปขวางให้สองทีครับ ปั๊บอ่าพอเนี่ยโดนเครื่องใส่เสร็จออกเนาะประมาณนี้ครับหมดแล้ว mechanic ของบอสทั้งหมดเท่านี้ครับที่เหลือถ้าตีไม่ทันบอสก็จะเข้าสู่โหมด Enrage ครับ แค่นั้นแหละสำหรับดันนี้นะครับอาจจะดูยากดูวุ่นวายนิดนึงเนาะแต่ใครลงสัก ลงผ่านไปสัก ห้าหก ครั้งอะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มเซียนแล้วครับ แต่ว่าไอ้เรื่องตอน mechanic รับบล็อกอ่ะ บางทีก็เราเล่นกับปาร์ตี้คนจีนแล้วเยอะๆบางทีเขาไม่ได้เล่นเหมือนผมเนาะอันนี้มันแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระ อย่างผมเองอ่ะคือพอเข้า mechanic ปั๊บเนี่ยผมจะรีบพากันมายืนรวมตรงกลางครับเพื่อที่มันจะได้เข้าไปบล็อกให้ง่ายเราจะได้เห็นว่าใครโดนล็อกขาใครจะต้องออกเดินนำหน้าเพื่อนออกไปบล็อกใครจะรอช่วยแชร์ damage อะไรเงี้ยคือถ้าเรามารวมกระจุกอยู่ด้วยกันมันจะเล่นง่ายเนาะแต่บางทีปาร์ตี้คนจีนเขาไม่ได้เน้นรวมตรงกลางครับเขาเน้นว่ายืนเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นต่อไปเลย แต่ความยากก็คือว่าถ้ามันเป็นแชร์ damage ปั๊บตอนที่มันจะต้องเอาเลือดไปทิ้งอะครับ มันจะยาก สำหรับผมก็เลยผมจะพยายามเล่นรวมตรงกลางครับแล้วก็คือพอเราช่วยกันแชร์ damage เสร็จปั๊บ เราจะเอาเลือดไปทิ้งที่บริเวณรอบๆด้านข้างตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะรีบกลับเข้าไปตรงกลางครับเพื่อรอเล่น mechanic รอบต่อไปอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่มีเลือดแบบทิ้งอยู่เต็มฉากไปหมดไงครับเพราะว่าเลือด ยืนแช่นี่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็แถวๆนี้เนาะบอสตัวนี้นะครับหวังว่าจะไม่งงกันเนาะ น่าจะเห็นภาพกันครบอยู่นะครับก็เปิดรับของรางวัลกันไปตามปกติครับ อ่ะจบแล้วเนาะสำหรับดันนี้นะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับกับคอนเทนต์เกม aion สอง เจอกันทาง live stream เป็นประจำอยู่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูในช่วงนี้เนาะไปแล้วครับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า